สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉันอามินะคะสำหรับพอดแคสต์วันนี้ค่ะจะนำพาเพื่อนๆเข้าสู่ห้องสมุดเชื่อมโลกและจักรวาลนะคะใครชอบรายการพอดแคสต์แบบนี้มาติดตามได้นะคะ EP นี้เป็น EP ที่1ค่ะ ห้องสมุดเชื่อมโลกและจักรวาลคืออะไรการเปิดประตูคืออะไรวันนี้เป็น EP แรกค่ะ เพื่อนๆอาจจะพอพูดถึงห้องสมุดเราก็จะนึกถึงการเดินไปเปิดหนังสือในแต่ละชั้นก็จะมีหนังสือนะคะวางไว้และเราก็ไปอ่านนั่นคือห้องสมุดโดยทั่วไปค่ะที่เรามีในเมืองในโรงเรียนที่เราอาจจะคุ้นเคยแต่สำหรับห้องสมุดที่ดิฉันจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้ค่ะมีอยู่ภายในตัวของทุกท่านค่ะคุณเคยรู้ไหมคะว่าชีวิตเราทุกคนเนี่ยซ่อนสิ่งหนึ่งที่เป็นสนามพลังงานในตัวเราอยู่ในตัวเราจะมีสนามพลังงานและรอบตัวเราโลกใบนี้จักรวาลก็มีสนามพลังงานเช่นเดียวกันค่ะและเพื่อนๆเคยรู้ไหมคะว่าการเวลาสิ่งที่เราอาจจะรอบางอย่างนะคะเช่นรอความสำเร็จในงานรอความสำเร็จในด้านอื่นๆรวมถึงความรักความสัมพันธ์ทุกด้านบางครั้งมีช่วงหนึ่งที่เราต้องรอการเวลาบางช่วงสิ่งนั้นก็สำเร็จไวบางครั้งก็ไม่สำเร็จเลยนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะเคยสงสัยไหมนะคะทำไมมันไม่สำเร็จเราอาจจะเคยได้ยินนะคะทำไมบางคนรวยง่ายรวยเร็วแต่ทำไมฉันลำบากเหลือเกินสิ่งที่คาดหวังไม่สำเร็จหรือรอจนนานเกษียณแล้วก็ยังไม่สำเร็จนะคะสิ่งนี้ค่ะดิฉันเองก็เคยถามหาและเคยสงสัยเมื่อก่อนไม่ได้ศึกษาพลังจักรวาลค่ะหลังจากเข้ามาศึกษาพลังจักรวาลก็ได้คำตอบโดยเฉพาะเมื่อดิฉันได้ศึกษาทั้งศาสตร์พลังจักรวาลและธรรมะไทยยิ่งทำให้เข้าใจแจ่มแจ้งมากขึ้นค่ะสำหรับประตูที่จะพาเพื่อนๆมาเปิดพร้อมกันตลอดเดือนมิถุนายนนี้ค่ะคือประตูโลกภายในของเพื่อนๆทุกท่านค่ะเพราะความสำเร็จค่ะมันเริ่มจากโลกภายในเรานะคะเราอาจจะเคยได้ยินนะคะว่านะคะทุกความสำเร็จค่ะ นะคะ เกี่ยวข้องกับภายในเรานะคะ สำหรับพอดแคสต์วันนี้ค่ะ ห้องสมุดเชื่อมโลกและจักรวาล เป็นสถานที่เป็นความลับของจักรวาลกฎพลังงานและ เกี่ยวข้องกับ สติสมาธิเราด้วยค่ะนะคะ ทุกศาสนาทุกศาสตร์มักจะสอนเราถ้าพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณทำไมจะต้องฝึกสติทำไมจะต้องฝึก สมาธิค่ะ ในพอดแคสต์วันนี้เพื่อนๆจะได้คำตอบในระดับพื้นฐานเบื้องต้นวันนี้สำหรับท่านใดนะคะ ไม่เคยศึกษาเรื่องนี้มาก่อนเลยค่ะนะคะ เรามารู้จักกันก่อนเลยในคลิปนี้ค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้คำตอบ เราลองสังเกตดูทุกความสำเร็จของเราค่ะ เราจะทำอะไรสักอย่างเพื่อนๆลองสังเกตดูว่าเรา ก่อนที่เราจะ action ก่อนที่เราจะลงมือมันเริ่มจากอะไรก่อนนะลองถามตัวเราเองดูนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรเราจะต้องเริ่มจากอะไรก่อนนะคะลองทบทวนสิ่งหนึ่งเลยหากคุณตื่นมาคุณทำอะไรก่อน และหลังจากคุณตื่นแล้วคุณเริ่มทำอะไรต่อในกระบวนการในชีวิตประจำวันของเพื่อนๆลองสังเกตนะคะเราตื่นมานะคะอาบน้ำถูกไหมนะคะอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนี่คือกิจวัตรประจำวันของทุกท่านถูกไหมและส่วนใหญ่กิจวัตรประจำวันค่ะมันจะต้องเริ่มจาก ตื่นมาปุ๊บเกิดการนึก เกิดการคิด และ รู้สึกนะคะแล้วเกิดการตัดสินใจลงมือและสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเป็นกิจวัตรที่เราทำมันซ้ำๆแล้วเกิดความเคยชินอัตโนมัติออโต้และสะสมเป็นอุปนิสัยเราค่ะนี่คือสภาพตั้งแต่เล็กจนโตเคยสังเกตไหมเราถูกครั้งแรกเราเป็นเด็กเราแปรงฟันไม่เป็นแต่ เริ่มจากการเรียนรู้ก่อนเราเริ่มจากการเรียนรู้คนที่สอนเราคือ คุณพ่อคุณแม่สอนเราแปรงฟันก่อนนั่นหมายความว่าเราเริ่ม ต้นจากการเรียนรู้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเริ่มจากการเรียนรู้ก่อนค่ะอยู่ๆเราจะไม่สามารถแปรงฟันด้วยตัวของเราเองเมื่อเราเริ่มจากการเรียนรู้แล้วพอเราเริ่มทำมันซ้ำๆคิด รู้สึกและ action กระทำซ้ำๆมันก็เลยเกิดเคยชินและเป็นอุปนิสัยฉะนั้นเราตื่นมาเราจึงแปรงฟันโดยอัตโนมัตินี่คือกิจวัตรโดยทั่วไปของเราไปสังเกตดูค่ะ สำหรับห้องสมุดเชื่อมโลก นะคะและจักรวาลวันนี้ค่ะคืออะไร ห้องสมุด นะคะเชื่อมโลกและจักรวาลค่ะนะคะเปรียบเสมือนแหล่งความรู้ที่เราจะต้องไปหาความรู้ค่ะนะคะ ในโลกของความเป็นจริงห้องสมุดโดยทั่วไปเราไปหาความรู้ภายนอกคือเราไปสถานที่ที่มีห้องสมุดเราก็ไปเปิดหนังสืออ่านหรือเราเดินไปที่ร้านหนังสือเราก็ไปหยิบหนังสือมาอ่านนี่คือแหล่งความรู้ในสถานที่ต่างๆเราเรียกว่าห้องสมุดอาจจะขนาดใหญ่ขนาดเล็กหรือชั่วคราวก็ได้แต่สำหรับห้องสมุดเชื่อมโลกนี้ค่ะมันซ่อนอยู่ภายในตัวของเราทุกคนค่ะนะคะมันคือหนังสือเล่มใหญ่เลยนะคะอยู่ภายในเราและยังอยู่นะคะรอบตัวเรา นะคะอยู่รอบตัวเราแล้วนะคะและก็ยังอยู่นะคะทั่วทั้งจักรวาลค่ะนะคะนี่คือห้องสมุดที่เราจะเรียนรู้และศึกษากันค่ะในตลอดทั้งเดือนนี้เพื่อนๆชอบก็มาติดตาม นะคะสิ่งหนึ่งเลยนะคะเนื่องจากตัวเราเป็นพลังงานนะคะตั้งแต่ความรู้สึกเราก็เป็นพลังงานความคิดก็เป็นพลังงานในร่างกายเราถือว่าเป็นธาตุค่ะถ้าเกิดเราศึกษาธรรมะไทยจะถือว่าเป็นธาตุ นะคะในหลักของธรรมะไทยเราจะเรียกว่าขันธ์ทั้งห้าซึ่งขันธ์ทั้งห้าก็แยกเป็นธาตุทั้งหมด6ธาตุถ้าเราศึกษาธรรมะไทยในศาสตร์สากลศาสตร์ตะวันตกไม่ได้ต่างกับชาวพุทธเรา เพราะแท้ที่จริงแล้วนะคะธาตุก็คือพลังงานนั่นเองนะคะที่มันมีอยู่ตามธรรมชาติของมันค่ะนะคะฉะนั้นค่ะสิ่งที่เราจะเรียนรู้นั่นก็คือเรียนรู้ตั้งแต่ความคิดของเราความรู้สึกของเราการกระทำเล็กๆของเราทั้งหมดค่ะเพราะทั้งหมดเนี้ยมันคือพลังงานที่ส่งออกจากตัวเรา และไปก่อรูปร่างสร้างผลลัพธ์ความสำเร็จ ถ้าเราส่งพลังงานที่ตรงสอดคล้องกับเป้าหมายที่เราต้องการสิ่งนั้นก็สำเร็จไวแต่ถ้าเราส่งพลังงาน ออกไปไม่สอดคล้องกับเป้าหมายที่เราต้องการมันก็เกิดข้อผิดพลาดเพราะมันไม่มีผู้ให้จับ เช่นเราอยากประสบความสำเร็จในงานค่ะนะคะแต่ปรากฏว่าเราส่งพลังงานเบื่อหน่ายด้านลบๆเกี่ยวกับการงานค่ะนั่นหมายความว่าเราอยากให้งานชิ้นนั้นสำเร็จมันก็ยากค่ะเพราะพลังงานที่ส่งกับเป้าหมายที่ต้องการไม่สอดคล้องกันนี่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะฉะนั้นค่ะทุกความสำเร็จและทุกความผิดพลาดถือว่าเป็นบทเรียนนะคะและเราเริ่มต้นใหม่สร้างใหม่ได้ตลอดเวลาห้องสมุดเปิดพร้อมให้กับเราได้เรียนรู้และ แก้และลงมือสร้างใหม่ได้ตลอดค่ะนะคะนี่คือเรื่องของห้องสมุดนะคะและห้องสมุดตรงนี้ถือว่าเป็นห้องสมุดพิเศษเราทำซ้ำทำใหม่ แก้ปรับปรุงได้ตลอดเวลาไม่มีใครห้ามเราเลยเพราะมันอยู่ภายในตัวเราค่ะและเมื่อเรานะคะเรียนรู้ห้องสมุดในตัวเราค่ะที่เป็นสนามพลังงานเราก็สามารถที่จะไปเชื่อมต่อกับสนามของโลกใบนี้ผู้คนคำว่าเชื่อมโลกหมายถึงอะไรผู้คนทรัพย์สินสิ่งของวัตถุอะไรก็แล้วแต่ที่โลกต้องการเราก็เชื่อมเราก็คอนเน็กสร้างผลลัพธ์ความสำเร็จให้กับเราคือหาสิ่งที่จูนเหมือนกันเช่นเราเป็นคนชอบนั่งสมาธิเราก็เชื่อมกับบุคคลที่มีลักษณะเดียวกับเราเราเป็นคนชอบดื่มกาแฟเราก็หาสังคมที่ชอบเหมือนกันนี่คือกรณีของโลกค่ะสำหรับการเชื่อมสนามพลังงานของจักรวาลก็จะมีทั้งด้านบวกด้านลบเพราะรอบตัวเราสนามของจักรวาลก็มีพลังงานสิ่งที่เป็น มนุษย์กับสิ่งที่ไม่เป็นมนุษย์ค่ะอยู่ที่เราจะเลือกว่าเราจะเชื่อมด้านไหนแต่สำหรับพอดแคสต์จะมุ่งเน้นให้เราทุกคนพัฒนาจิตวิญญาณเชื่อมเฉพาะ สิ่งที่เป็นจุดมุ่งหมายและดีกับตัวเราเท่านั้นและเติมเต็มการเปลี่ยนแปลงชีวิตเติมเต็มการตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณค่ะนะคะหรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นหลักธรรมะก็คือการนะคะเชื่อมโลกภายในเราก็คือการพิจารณาดูนะคะ ขันธ์ห้าทั้งขันธ์เรานั่นเองเพื่อให้เกิดปัญญารู้และเห็นสัจธรรมเห็นทุกข์เห็นสาเหตุแห่งทุกข์และนะคะ เห็นว่ามันดับแบบใดค่ะนะคะถ้าพูดถึงธรรมะไทยก็คืออยู่ในอริยสัจสี่นั่นเองนะคะนี่คือเรื่องของ ห้องสมุดเชื่อมโลกค่ะนะคะห้องสมุดนี้เราทุกคนสามารถที่จะเปิดเข้าไปสู่การเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะคะมันไม่ปิดถาวรค่ะอยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะเป็นผู้ปิดมันเองหรือ จะเปิดมันตลอดเวลาค่ะเพราะห้องสมุดนี้ ประตูมันพร้อมเปิดเสมอเพียงแค่เราแค่ไปส่องไปพิจารณาไปดูมันไปเรียนรู้กับมันค่ะมันมีข้อมูลความรู้เยอะแยะมากมายให้เราพิจารณาดูค่ะ ห้องสมุดตรงนี้หากเราตื่นรู้เราเข้าใจชีวิตเราจะเปลี่ยนอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะงานเงินความรักสิ่งที่เรียกว่าทางโลกทั้งหลายค่ะมันจะเปลี่ยนไปตาม นะคะสิ่งที่เราเข้าใจนะคะ หรือความรู้ที่เราตื่นแล้วค่ะ นะคะสำหรับนะคะพลังจักรวาลกฎแรงดึงดูดและสมาธิเกี่ยวข้องอะไรกับห้องสมุดนี้เพราะห้องสมุดนี้ค่ะ มันเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงาน และพลังจักรวาลกฎแรงดึงดูดสมาธิก็เกี่ยวข้องกับพลังงาน กฎพลังจักรวาลค่ะนะคะเรามาทำความรู้จักกฎพลังจักรวาล กฎพลังจักรวาลเป็นกฎ ที่เกี่ยวข้องกับ นะคะธรรมชาติในโลกใบนี้มีทั้งหมด 12 กฎด้วยกัน และกฎพลังจักรวาลเป็นกฎหนึ่งเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานค่ะ นะคะหนึ่งเดียวนะคะและกฎของพลังจักรวาลค่ะถ้าอยู่ในตัวมนุษย์ก็จะเกี่ยวข้องกับความคิดความรู้สึกคำพูดการกระทำของเราเป็นพลังงานในรูปของพลังงานหมดเลยนะคะสำหรับ ในเรื่องของกฎแรงดึงดูด ทุกคนก็อาจจะเคยได้ยินมาบ้างหรือศึกษาหรือใช้มันอยู่จริงๆแล้วค่ะกฎแรงดึงดูด กฎพลังจักรวาลสมาธิมีอยู่กับทุกคนอยู่แล้วเพราะหากเราไม่มี สิ่งเหล่านี้ค่ะชีวิตเราไม่สามารถดำเนินได้จนปัจจุบันตั้งแต่เล็กจนโตคุณก็ใช้พลังงานของกฎแรงดึงดูดอยู่ และคุณก็เชื่อมต่อกับสิ่งต่างๆด้วยพลังจักรวาล และคุณก็มีสมาธิอยู่ด้วย นะคะแต่สมาธิที่เรามีค่ะมันจะเป็นสมาธิระดับ ต้นๆที่สามารถทำให้เราดำเนินชีวิตได้ยังไม่ถึงขั้นสมาธิอัตโนมัตินะคะในหลักของจิตวิญญาณอย่างแท้จริงเท่านั้นเองแต่ก็ทำให้เราค่ะยังสามารถดำเนินชีวิตทำงานได้ หาเลี้ยงชีพได้ดูแลครอบครัวเราได้ค่ะเพราะถ้าเราไม่มีสมาธิเลยสิ่งต่างๆไม่สามารถสำเร็จได้ค่ะมันต้องอาศัยสมาธิและคำว่าสมาธิก็คือจิตเรานั่นแหละมีกำลังสมาธินั่นเองค่ะฉะนั้นค่ะ กฎแรงดึงดูดพลังจักรวาลสมาธิมีอยู่กับเราทุกคนกฎแรงดึงดูด เราอาจจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะคะมันเริ่มจากความคิดเราคำพูดเราความเชื่อเราความรู้สึกเรานะคะและเมื่อเราคิด เราพูดอะไรบ่อยๆเราเชื่ออะไรบ่อยๆนั่นแหละคือสนามพลังงานที่ออกจากตัวเราค่ะ นะคะมันก็เหมือนกับวิทยุนะคะหรือที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าคลื่นวิทยุ นะคะที่ส่งออกอากาศไปยังจักรวาลนะคะจักรวาลสะท้อนพลังงานกลับมาหาเราเราอาจจะเคยได้ยินนี้นะคะ เคยได้ยินเรื่องราวสิ่งเหล่านี้ค่ะ สมาธิเนี่ยนะคะเป็นตัวที่สำคัญมากนะคะในเรื่องของพลังงานเพราะมันจะเป็นกุญแจสำคัญค่ะ ที่จะทำให้เราค่ะเปลี่ยนคลื่นหยุดคลื่นที่เป็นคลื่นรบกวนค่ะคลื่นที่ไม่ดีได้นะคะถ้าเราฝึกสมาธินะคะมันก็จะช่วยเราเปลี่ยนคลื่นที่มันวิ่งผิดทิศให้มันถูกทิศมากขึ้นนะคะและก็ ช่วยแก้ไขคลื่นของเราด้วยนะคะเพื่อให้คลื่นมันตรงเป้าหมายนะคะเราต้องการให้คลื่นมันไป ตามเป้าหมายไหนนะคะเราก็ต้องเริ่มกลับมาแก้ที่จุดเริ่มต้นมาฝึกจิตเราให้เกิดกำลังสมาธินั่นเองนะคะมีสตินั่นเองนะคะทำไมเราต้องเรียนรู้เรื่องนี้นะคะเพราะอะไรชีวิตนะคะของเราค่ะทุกคนเนี่ยนะคะเราอยู่กับพลังงานอยู่กับการดึงดูดตลอดเวลา ถ้าเราไม่เรียนรู้ค่ะนะคะมันก็จะเป็นไปตาม นะคะเขาเรียกว่าดวง วันนี้อยากคิดอะไรอยากพูดอะไรไม่ได้ตั้งใจพูดไปเรื่อย สิ่งที่เราไม่ต้องการมันก็เข้ามาอยากสำเร็จอะไรมันก็ไม่สำเร็จง่ายค่ะเพราะอะไรเราไม่ได้ควบคุม control พลังงานของเราค่ะ นะชีวิตของเราวันนี้ค่ะ ถ้าเราไม่มีจุดมุ่งหมาย อะไรเลยค่ะ นะคะพลังงานที่เราส่งออกไปมันสเปะสปะชีวิตเราก็มักจะวนเวียนมีปัญหาเข้ามาแก้เรื่องนี้เสร็จก็มีเรื่องใหม่มันก็จะวนอยู่ในลูปเรื่องเดิมๆบางครั้งเรื่องเดิมเนี่ยซ้ำไปซ้ำมาเพราะเราคิดวนเวียนอยู่ในเรื่องนั้นค่ะ จบจากเรื่องนั้นไปอีกเรื่องนึงนะคะวนเวียนอยู่แบบนี้ค่ะเพราะ นะเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนคลื่นใหม่ พลังงานในตัวของเราใหม่นะคะเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ใหม่ๆนั่นเองฉะนั้นชีวิตวันนี้ค่ะ เราต้องการผลลัพธ์แบบใดเราต้องการให้เป้าหมายเราประสบความสำเร็จเราก็ต้องกลับมาเปลี่ยนที่คลื่นในตัวเราก่อนค่ะนั่นก็คือการควบคุมความคิดอารมณ์ และก็สติและถ้าเราทำได้จนถึงขั้นระดับสูงคืออะไรให้เกิดปัญญาค่ะ นะคะหากเราฝึกตั้งแต่ระดับพื้นฐานจนถึงระดับสูงคือระดับของปัญญาระดับสูงสุดค่ะ คือเนี่ย นะคะเราจะไม่มีคลื่น นะคะที่จะไปจูนสิ่งที่เราไม่ปรารถนาค่ะเพราะ คลื่นที่เรา control มันเกิดปัญญาไปแล้วค่ะเราจะไม่จูนคลื่นอะไรที่เราไม่ต้องการค่ะนะคะเรา นะคะรู้จักนะปล่อยวางคลื่นนั่นเองพูดง่ายๆคือเราปิดสวิตช์คลื่นได้ตลอดเวลานะคะสวิตช์ เราเห็นว่าสวิตช์มันไม่ดีเราก็ปิดค่ะนะคะ ก็คือการปล่อยวางนั่นเองไม่จูนคลื่นค่ะนะคะ แต่หากเรายังใช้ชีวิตในทางโลกอยู่ บางทีเราต้องไปทำงาน มีครอบครัวนะคะ ใช้ชีวิตโดยทั่วไป มันก็ยังมีการส่งคลื่นอยู่ ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ control ควบคุมคลื่นเราเฉพาะสิ่งที่เราต้องการได้ค่ะ นี่คือผลประโยชน์ของมันหรือวัตถุประสงค์หลักๆเลยทำไมเราจะต้องเรียนรู้เรื่องคลื่นความถี่หรือพลังงาน กฎพลังจักรวาล กฎแรงดึงดูดและสมาธิทั้ง3อย่างนี้ค่ะ เพราะมันจะเกี่ยวข้องกับผลลัพธ์ที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น หรือสิ่งที่เราปรารถนาค่ะ นี่คือสิ่งที่จะมาเรียนรู้ค่ะนะคะสำหรับพอดแคสต์วันนี้ค่ะ ก็คงจะมาพูดถึงเรื่องการเปิดประตูห้องสมุดนะคะ ในวันนี้เบื้องต้นค่ะเพื่อนๆนะคะ ว่ามันคืออะไรนะคะ ก็คือห้องสมุดภายในตัวเราที่จะเชื่อมสู่โลกภายนอกและจักรวาลค่ะ ทั้ง3ระดับ คือห้องสมุดภายในตัวเรา ห้องสมุดโลกใบนี้กับห้องสมุดจักรวาลกับ3อย่างนี้ค่ะ เพื่อนๆลองหลับตาดูค่ะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆ3ครั้ง และมองมาที่ตัวเราใจเรา นี่แหละคือการเริ่มเชื่อมโลกภายในค่ะ ลองหายใจเข้าลึกๆ ใช้ตาในข้างในค่ะนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หลับตา มองภายในเรา นี่แหละเขาเรียกว่าเชื่อมเข้าไปสู่โลกภายในหรือคือการเปิดประตูห้องสมุดภายใน เวลาเราหายใจเข้าลึกๆและเรามอง การมองนี่แหละคือการเปิดประตูนะคะ และการเปิดประตูเราก็จะเริ่มเห็นอะไรนะ เปิดประตูเราก็จะเริ่มเห็นหนังสือ เพราะประตูที่เราเปิดเข้าไปคือห้องสมุดในตัวเรา เราก็จะเห็นหนังสือ หนังสือที่เราจะได้คือความรู้คือกายใจจิตเรา คือเห็นร่างกายเรา เห็นจิตใจเรา เห็นอารมณ์ความรู้สึกเราค่ะ หรือชาวพุทธเรียกว่าพิจารณากายและนามค่ะ นี่แหละคือการเปิดห้องสมุดเรียนรู้รูปและนามร่างกายและจิตใจเรา เมื่อเราเรียนรู้พลังงานในตัวเรา เราก็จะเข้าใจว่าเนี่ยพลังงานเราเป็นแบบใด เราก็ไปเรียนรู้พลังงาน โลกใบนี้จักรวาลต่อได้ และเราก็สามารถสร้างผลลัพธ์ได้ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะ พอดแคสต์จะมุ่งเน้นเรื่องของพลังจักรวาล ศาสตร์สากลเพื่อสร้างผลลัพธ์ในทางโลก ตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงระดับสูงนะคะ เพื่อนๆท่านใดชอบก็มาติดตามนะคะสำหรับพอดแคสต์วันนี้ก็คงจะนะคะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะ เนื่องจากดิฉันเองก็ไม่ได้ทำคลิปหรือไลฟ์สดมาค่อนข้างหลายวันหลายเดือนเลยนะคะ เดือนนี้ก็เป็นคลิป EP แรกนะคะ ที่เริ่มทำเรื่องเกี่ยวกับพลังจักรวาลและกฎแรงดึงดูดค่ะ ใครชอบก็อย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นในคลิปต่อไปค่ะ มาเรียนรู้เจาะลึกพลังจักรวาลกฎแรงดึงดูดแบบละเอียดค่ะ ดิฉันก็จะทำเป็น EP ไปนะคะ ในวันนี้พูดแบบกว้างๆภาพรวมนะคะ สั้นๆสรุปนะคะ จะมุ่งเน้นให้เพื่อนๆเข้าใจภาพรวมว่าห้องสมุดเชื่อมโลกเชื่อมจักรวาลคืออะไรค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ